สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องทีเด็ดหยางมี่นะคะ เป็นช่องที่วิเคราะห์ฟุตบอลวันละ1คู่นะคะ วันนี้หยางมี่ก็คัดมา1คู่เต็งนะคะ เป็นบอลชิลีพรีเมียร์ลีกนะคะ เป็น คู่ระหว่างเดปเตสนะคะ พบกับยูนิเวอร์ซิแดดนะคะ ก็แข่งกันในเวลา 7:30 น.นะคะ ก็เช้านะคะสำหรับคู่นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างนะคะ ก็ในการเจอกันนะคะ ก็เป็นอย่างทีมเยือนนะคะ ก็สามารถเก็บชัยไปได้ทั้งหมดนะ 3 นัดนะ เสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ให้กับเจ้าบ้านอย่าง เดปเตสนะคะ 1 นัดนะ ส่วนสถิติของเจ้าบ้านนะคะ 5 นัดหลังสุดนะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็ชนะ 1 นะ เสมอ 1 แพ้ไป 3 นะคะ นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ไปเยือนทางเอเวอร์ตันดีเวน่านะคะ ก็แพ้มา1-0 นะคะ ก็ส่วนในการเล่นนะคะ ก็ การเล่นในบ้านนะคะ ก็ 5 นัดหลังสุดนะคะ ก็ ชนะไป1นะคะ เสมอ 2 แพ้ไป 2 นะคะ นัดล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก็เปิดบ้านแพ้ให้กับ บาเลติโน่นะคะ มา2-0 นะ เดี๋ยวเราไปดูทีมเยือนกันบ้างนะคะ ทีมเยือนนะ5นัดหลังสุดนะ อย่างยูนิเวอร์ซิเดตนะคะ ก็สามารถเก็บชัยไปได้3-0 นะคะ ในบ้านของเขาเองนะคะ ก็ส่วนการเล่นเป็นทีมเยือนนะคะ ก็ ชนะไป1นะ เสมอ2 แพ้ไป2นะคะ ก็นัดล่าสุดก็เสมอไปกับออแดกนะคะ2-2 นะ เดี๋ยวเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันบ้างนะคะยูนิเวอร์ซิเดตนะคะ ตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับ1นะ ฟอร์มถือว่าดีมากๆนะคะ แข่งไป 25 นัดนะคะ ชนะ 15 แพ้ไป 7 นะ เสมอ 7 นะ ขออภัยนะ แพ้ไป 3 นะคะ แต้มตอนนี้ก็อยู่ที่ 52 แต้มนะคะ ถือว่าดีมากๆสำหรับยูนิเวอร์ซิเดตนะคะ มาด้านเดปเตสกันบ้างนะคะ ก็อยู่ที่อันดับ 16 นะคะ แข่ง 25 ชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ไป 12 นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่ 27 แต้มนะคะ ฟอร์มถือว่าแย่อยู่นะคะสำหรับเดปเตสนะคะ เดี๋ยวเราไปดู อัตราต่อรอง ของทั้ง2ทีมกันบ้างนะคะ ราคาก็เปิดมาให้ทีมเยือนนะคะ ก็ต่อราคาปปนะคะ ก็ ราคาจ่ายอยู่ที่ 0.94 นะคะ เป็นราคาน้ำดำแบบนี้นะคะ บอลคู่นี้นะ ก็น่าเล่นบอลสูงมากๆเลยนะคะ ราคาน้ำดำ คือสวยมากนะคะ สูงแน่นอนนะแบบนี้นะ บอลคู่นี้นะคะ ใครที่ไม่มั่นใจบอลต่อหรือบอลรองนะคะ ให้เล่นบอลสูงได้เลยนะคะสำหรับคู่นี้นะ 2.5 กินแน่นอนนะคะ แต่อย่างมี่นะคะ มั่นใจว่า แต่หยางมี่นะคะมั่นใจแน่นอนนะคะว่า Universidad นะคะต้องเก็บชัยไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอ แทงไปที่ราคาปอปอนะคะไปที่ Universidad เลยนะคะแทงไปเลยนะคะ แทงไปเลย500 บาท จัดไป ถ้าใครชอบก็ตามได้เลยนะคะใครสวนสวนได้เลยนะคะ สำหรับคู่นี้นะก็ขอฟันธงไปที่ Universidad นะคะชนะแน่นอนนะคะ ก็ อย่างมีก็ฝากเว็บดีๆ อย่างเว็บแฮตทริกไว้ด้วยนะคะ ก็ นำหนึ่งตัวเต็งมาฝากกันนะคะ หากใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเม้นมาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ ก็ฝากช่อง YouTube ทีเด็ดหยางมี่ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หยางมี่ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ